เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ที่ห้องประชุม หนึ่งหนึ่งห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แถลงข่าวเปิดตัวโครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายมนัส เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจียไต๋จำกัด และนายวิชัย เหล่าเจริญพรกุล ผู้จัดการทั่วไป บริษัท อีสท์เวสท์ซีด จำกัด รวมถึงเจ้าหน้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้โดยการจัดงานโครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร กับบริษัท อีสท์เวสท์ซีด จำกัด และบริษัทเจียไต๋จำกัด ซึ่งเป็นการนำร่องเพื่อสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวที่มีลักษณะเติบโตเร็ว อายุสั้น ถึงอายุปานกลาง ให้แก่เกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่สนใจทำการเกษตรในการปลูกพืชผักสวนครัวและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำโครงการดังกล่าว เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมีประชาชนและเกษตรกรลงทะเบียน หนึ่งแสนสามพันหกร้อยห้าสิบหก ราย ทำให้เกินจำนวนที่คาดเอาไว้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และภาคีเครือข่าย จึงได้ดำเนินโครงการอย่างเต็มรูปแบบ ขยายผลโครงการ เพื่อสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวเพิ่มเติม ให้แก่เกษตรกร และประชาชนทั่วไปจำนวน สองแสน ชุด ซึ่งแบ่งเป็น สอง เซตดังนี้ เซตที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งแสน ชุด ใน หนึ่ง ชุดประกอบด้วย เมล็ดพืชผักสวนครัว จำนวน ห้า ชนิด รวม ห้า ซอง ได้แก่ ผักบุ้ง คะน้า ผักกาดกวางตุ้งต้น แตงกวา และพริกขี้หนูเซตที่ สอง จำนวน หนึ่งแสน ชุด ใน หนึ่ง ชุดประกอบไปด้วย เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว จำนวน สี่ ชนิด รวม ห้า ซอง ได้แก่ คะน้ายอด ผักบุ้ง กระเพรา และพริกขี้หนู ด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า ในส่วนของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เกษตรกร และผู้ที่สนใจ สามารถเข้าร่วมโครงการได้ผ่านเว็บไซต์ เอ พี พี ดอท ดี โอ เอ อี ขีด จี โอ วี ดอท โอ อาร์ จี สแลช แลนดิ้ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ทุกช่องทางสื่อสารของกรมส่งเสริมการเกษตร เช่น หน้าเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊กแฟนเพจ ประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตร ไลน์ แอด ข่าวส่งเสริมการเกษตร โดย หนึ่ง ครัวเรือนจะสามารถรับได้ หนึ่ง สิทธิ์ คือเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว หนึ่ง ชุดสำหรับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำเร็จ หากมีพื้นที่อยู่ในเขตกรุงเทพ บริษัทเจียไต๋จำกัด และบริษัทอีทเวสซิสจำกัด จะเป็นผู้จัดส่งซองบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวตามโครงการให้แก่ผู้ลงทะเบียน ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ หนึ่งถึงสิบ ของกรมส่งเสริมการเกษตร จะดำเนินการส่งมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวพร้อมรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมโครงการให้สำนักงานเกษตรจังหวัด และมอบหมายให้เกษตรตำบลในแต่ละพื้นที่ทำการส่งมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวให้แก่ผู้ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมโครงการ
ก็กระทรวงเกษตรนะฮะโดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ได้มีการริเริ่มโครงการตู้เย็นข้างบ้านขึ้นนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะครับก็คือ เราต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยไว้ทานเองภายในบ้านนะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เป็นการได้พืชผักสินค้าที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ ทำให้เราคิดว่าวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับของโครงการนี้แล้วก็เห็นเห็นถึงประโยชน์ของโครงการนี้นะครับถึงได้เข้ามา กันมากมาย ก็เลยดำเนินการในส่วนของระยะที่สองขั้นตอนที่สองต่อคือ การไปรวบรวม ปัจจัยนะครับจากพวกพวกทั้งทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ ประสานงานกับทางบริษัททางสอนแดงนะครับทางเจียไตนะฮะในการที่จะให้เข้ามาร่วมกันในการจัดทำโครงการตู้เย็นข้างบ้านครั้งที่สองนะครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ย เราได้ดำเนินการเปิดตัวโครงการแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับสามารถที่จะเข้ามาได้ทาง เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะแล้วก็เข้าไปนะครับตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไปนะครับ พี่น้องที่อยู่คอนโดมิเนียมพี่น้องที่อยู่บ้านจัดสรรนะครับสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เพราะจะใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับว่าหนึ่งครัวเรือนนะครับเราให้หนึ่งชุดนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วไปครับ